ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปหาน้องหนูน้อยหลังจากที่เราปล่อยไว้บ้าน3 วัน 2 คืน ดัมมี่ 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 โอ้ โอ้ หอมแก้ม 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 ฮ่ม เข้าฮ่ม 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 โอ้ หอมแก้ม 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 โอ้ หอมแก้ม หอมแก้ม โอ้ ดีใจ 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 โอ้ ดีใจ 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 โอ้ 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 ดีใจ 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 ดีใจ
มาแล้ว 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 ดีใจ
ดีใจ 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 แค่นี้
มื้อคืนมาถึงไปนอนแต่เฮือน
ดีใจแล้วก็หิวน้ำ
กินน้ำติบัดนี้ ไปอีกก่อน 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 นั่นมดแดงกัดอยู่ในข้างในน่ะ ข้างในปาก
ดีใจแล้วก็หิวน้ำ
เอาไปกินน้ำ
หิวน้ำแล้วก็ไปกินน้ำอีก
เออ
นั่งเลยบัดนี้
เมื่อยแฮง รถมาส่งกันเฮือนเลย